สวัสดีครับผมพุ้ชงโยธาพิทักษ์สายตรวจภาษารับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปสำรวจการใช้ภาษาไทยของคนไทยในปัจจุบันครับอุตสาหากรรมการท่องเที่ยวนับได้ว่าเป็นรายได้หลักอย่างหนึ่งของประเทศไทยและอีกอาชีพหนึ่งที่คู่กับอุตสาหากรรมการท่องเที่ยวก็คือมกักคุเทศครับอาจารย์ครับ,รบการที่จะเป็นมกักคุเทศเนี่ยต้องทําไงบ้างครับเริ่กเลยคงต้องเตรียมเตรียมตัวนะครับในด้านความรูม้และทักษะโดยเฉพาะทักษะด้านภาษา,ษาต่างประเทศครับแต่ที่อก็คือเรื่องทักษะ ภาษาในนี้คือทปปักษะภาษาต่างประเทศเพราะว่านี่จำเป็นมากสำหรับมักคุเทศครับกกนะครับความรู้ก็อย่างอย่างพวกความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ความรู้เรื่องโบราณคดีความรู้เกี่ยวกับท้องถิ่นที่เราจะทําอาชีพมักคุเทศเราได้รู้จักอาชีพมักคุเทศกันไปแล้วเราไปสํารวจกันครับว่าคนทั่วไปเขียนคานี้อย่างไรคิดว่าคํานี้ถูกค่ะกอไก่กลันมั่นใจคิคดว่านอนหนูกัลลันูหนูว่าน่าจะนี้จบกล้ง ข้าศึกข้ากิพิาอันนี้นะครับคุณจัใช่พิพิธาใช่่ากาอย่างนั้นายมั่นใจค่ัตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานคําว่ามัคคุเทศหมายถึงผู้นำทางผู้ชี้ทางผู้บอกทางผู้นำเที่ยวคําว่ามัคคุเทศเขียนอย่างนี้ครับมอม้าไมหันากาศคอควาย คควายสาระอุสระเอคอทหารซอสารากอไก่การันรู้กันอย่างนี้แล้วอย่าลืมนะครับเขียนกันให้ถูกใช้กันให้ถูกต้องด้วยครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดมีคาถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาไทยส่งมาได้ที่แฟนเพจของรายการเรานะครับวันนี้สายตรวจภาษาหมดเวลาแล้วครับพบกัน,นีนใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ